สถานีวิทยุศึกษา
รายการภาษาพม่า ชุด สนทนาภาษาเมียนมา
မြန်မာစကားပြောဆိုခြင်း
สวัสดีครับคุณผู้ฟังพบกับรายการภาษาพม่า ชุด สนทนาภาษาเมียนมา ผมอดิศรประกอบกิจครับ วันนี้พบกับอาจารย์ตูซาหน่วยเช่นเคยนะครับ มิงกลาบาสยามะ มิงกลาบาสยามะ
မင်္ဂလာပါရှင်ဒီချမ်းသူစာနွယ်ค่ะ
วันนี้เป็นตอนที่ สี่สิบ นะครับนำเสนอเรื่องการให้หอพักพนักงานที่โรงงานครับ
คำว่าหอพักพนักงานภาษาเมียนมาพูดว่าအလုပ်သမားအဆောင်မအဆောင်นะคะ
ก่อนที่จะเข้าสู่บทสนทนา เรามาทำความรู้จักกับคำศัพท์กันก่อนนะครับ โรงงานแห่งนี้
ဒီအလုပ်ရုံဒီအလုပ်ရုံ
พนักงานทุกคน
အလုပ်သမားတိုင်းအလုပ်သမားတိုင်း
ห้องสำหรับอาศัยอยู่ หรือห้องพัก
နေစရာအခန်းနေစရာအခန်း
ให้ไว้
ပေးထားပေးထားပိုက်ဆံ
หมดสิ้น
ကုန်ကုန်
อีกคนหนึ่ง
နောက်တစ်ယောက်နောက်တစ်ယောက်
พ่วง ร่วมด้วยกัน หรือจับคู่
တွဲတွဲတွဲ
สองคน
နှစ်ယောက်နှစ်ယောက်
หนึ่งห้อง
တခန်းတခန်း
อยู่อาศัย
နေနေ
ห้องอาบน้ำ อาบน้ำ
ရေချိုးခန်းရေချိုးခန်း
ห้องส้วม หรือสุขา
အိမ်သာအိမ်သာ
ห้อง
အခန်းအခန်း
แยกต่างหาก หรือ
ခန်း
แยกต่างหาก หรือเป็นการเฉพาะ
တတတတ
แบ่งไว้ หรือแยกไว้
ခွဲထားခွဲထား
ทั้งหมด
အားလုံး
ด้วยกัน หรือร่วมกัน
အတူအတူ
แบ่งปันกันใช้อย่างเท่าเทียม
မျှပြီးသုံးမျှပြီးသုံး
ห้องนอน
အိပ်ခန်းအိပ်ခန်း
ที่นอน
အိပ်ရာအိပ်ရာ
ฟูกที่นอน
မို့ရာမို့ရာ
หมอน
ခေါင်းအုံး ခေါင်းအုံး စောင်
ตู้เสื้อผ้า
အဝတ်ဘီရို အဝတ်ဘီရို
พัดลม
ပန်ကာ ပန်ကာ
ค่าน้ำ
ရေဖိုး ရေဖိုး
ไฟฟ้า
မီးဖိုး မီးဖိုး
หนึ่งเดือน
တလ တလ
ห้าร้อยบาท
ဘတ်ငါးရာ ဘတ်ငါးရာ
อัตรา
နှုံး နှုံး
ค่าทำงาน
လုပ်ခ လုပ်ခ
ในคราวเดียว
တခါတည်း တခါတည်း
ตัด
ဖြတ် ဖြတ်
ข้าวกับแกง ข้าวกับแกง หรืออาหาร
ထမင်းဟင်း ထမင်းဟင်း
หุงกิน หรือทำอาหารกิน
ချက်စား ချက်စား
คุณผู้ฟังครับ เรามาเข้าสู่บทสนทนา คุณผู้ฟังครับ เรามาเข้าสู่บทสนทนากันเลยนะครับ ที่โรงงานนี้ให้ห้องพักกับพนักงานทุกคน
ဒီအလုပ်ရုံမှာ အလုပ်သမားတိုင်းကို နေစရာအခန်းပေးထားတယ်
ดีจังเลยครับ ไม่ต้องเสียเงินสำหรับที่แล้ว
ကောင်းလိုက်တာဗျာ နေစရာနေရာအတွက် ပိုက်ဆံမကုန်တော့ဘူး
แต่ว่าจะต้องจับคู่อยู่กับอีกคนหนึ่ง ห้องหนึ่งพักสองคน
ဒါပေမဲ့ နောက်တစ်ယောက်နဲ့အတူတွဲပြီး နှစ်ယောက်ကိုတခန်းဟုတ်ကဲ့ရပါတယ်ခင်ဗျ
ห้องอาบน้ำกับห้องส้วมแยกอยู่จากห้องและต้องใช้ร่วมกันทั้งหมด
ရေချိုးခန်းနဲ့အိမ်သာက အခန်းကနေသပ်သပ်ခွဲထားပြီး အားလုံးအတူမျှပြီးသုံးရတယ်
ในห้องนอนที่ให้มีที่นอนให้ไว้ด้วยไหมครับ
ပေးတဲ့အိပ်ခန်းထဲမှာ အိပ်ရာကောပေးထားသလားဗျ
มีฟูก หมอน ผ้าห่ม ตู้เสื้อผ้า กับพัดลมให้ไว้
မိုးရာ ခေါင်းအုံး စောင် မိုးရာ ခေါင်းအုံး စောင် အဝတ်ဘီရိုနဲ့ ပန်ကာတွေပေးထားတယ်
ต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟอย่างไร
ရေဖိုးမီးဖိုးကို ဘယ်လိုပေးရသလဲ။
ค่าน้ำค่าไฟนั้นหักจากในอัตรา ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือน
ရေဖိုးမီးဖိုးကတယောက်ကိုတစ်လဘတ်ငါးရာနှုန်းနဲ့လုပ်ခထဲကနေတခါတည်းဖြတ်တယ်
ทำอาหารที่ห้องได้ไหม
အခန်းမှာထမင်းဟင်းထမင်းဟင်းချက်စားလို့ရသလား
ไม่อนุญาตให้ทำอาหารที่ห้อง
အခန်းမှာချက်စားခွင့်မပေးဘူး
คุณผู้ฟังครับ เรามาดูรายละเอียดของการใช้คำในบทสนทนากันนะครับ ประโยคแรก ที่โรงงานนี้ให้ห้องพักกับพนักให้ห้องพักกับพนักงานทุกคน
สถานีวิทยุศึกษา
ဒီအလုပ်ရုံမှာအလုပ်သမားတိုင်းကိုနေစရာအခန်းပေးထားတယ်
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆจะได้ว่า นี้ โรงงาน ที่ คนงาน ทุก ที่ที่อยู่ ห้อง ให้ไว้
ในประโยคนี้คำว่าดีแปลว่านี่นี้อလုပ်ရုံแปลว่าที่ทำงานแบบโรงงานมาเป็นคำแสดงตำแหน่งสถานคำนามแปลได้ว่าณที่เมื่ออလုပ်သမားแปลว่าแรงงานหรือคนงานได้แปลว่าทุกหรือทุกทุกโกเป็นคำตำหลังคำนามเพื่อแสดงสถานะกามของประโยคของประโยคไม่สามารถแปลตรงตัวเป็นภาษาไทยได้เนสยาแปลว่าที่ที่อยู่อาคารแปลว่าห้องเปท่าแปลว่าให้ไว้แต่เป็นคำตามหลังคำกริยาอยู่ท้ายประโยคเพื่อประโยคที่สมบูรณ์ในการจบประโยคบอกเล่าหรือตอบรับคำถามไม่สามารถแปลเป็นภาษาไทยได้นะคะ
ทบทวนประโยคอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่โรงงานนี้ให้ห้องพักกับพนักงานทุกคน
ภาษาเมียนมาพูดได้ว่าဒီအလုပ်ရုံမှာအလားတိုင်းကိုနေစရာအခန်းပေးထားတယ်
ประโยคต่อไปนะครับ ดีจังเลยครับ ไม่ต้องเสียเงินสำหรับที่พักอาศัยแล้ว
ကောင်းလိုက်တာဗျာနေစရာနေရာအတွက်ပိုက်ဆံမကုန်တော့ဘူး
แปลจากภาษาเมียนมาตรงๆจะได้ว่า ดีจังเลย ครับ ที่ที่อยู่ สถานที่ สำหรับ เงิน หมด ไม่ ส่วนนั้นแล้ว
ในประโยคนี้คำว่าก้าวแปลว่าดี ไล่ตาแปลว่าจังเลย เบียเลย เบีย คำลงท้ายประโยคพูดของผู้ชายแปลได้ว่าครับ เนยาแปลว่าสถานที่ อด้วยเป็นคำบุพบทแปลได้ว่าสำหรับ ไปสั่งแปลว่าเงินหรือสตางค์แปลว่าหมดหรือหมดสิ้น มาบูเป็นคำแสดงการปฏิเสธโดยจะใส่คำกริยาเอาไว้ระหว่างคำว่ามากับบูแปลได้ว่าไม่ ดอเป็นคำปัจจัยแสดงการเน้นย้ำคำหรือวลีข้างหน้าแปลได้ว่าส่วนนั้นแล้วหรือที่ว่านั้นนะคะ
ทบทวนประโยคอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดีจังเลยครับ ไม่ต้องเสียเงินสำหรับที่พักอาศัยแล้ว
ภาษาเมียนมาพูดได้ว่า ကောင်းလိုက်တာဗျာနေစရာနေရာအတွက်ပိုက်ဆံမကုန်တော့နေစရာနေရာအတွက်ပိုက်ဆံမကုန်တော့ဘူး
ประโยคต่อไปนะครับ แต่ว่าจะต้องจับคู่อยู่กับอีกคนหนึ่ง ห้องหนึ่งพักสองคน
ဒါပေမဲ့နောက်တစ်ယောက်နဲ့အတူတွဲပြီးနှစ်ယောက်ကိုတခန်းနေရမယ်
ตรงจะได้ว่า แต่ว่าอีกคนหนึ่ง กับ ด้วยกัน จับคู่ เสร็จแล้ว สอง คน หนึ่งห้อง อยู่อาศัย ทำได้ จะ
ในประโยคนี้คำว่าดาเบแม่คำว่าดาเบแม่แปลว่าแต่ว่า เน่าตะยาวแปลว่าบุตรคนอื่น หรืออีกคนหนึ่ง แน่เป็นคำเชื่อมคำนามจะใส่ระหว่างคำนามสองคำแปลได้ว่าและ กับ อตุแปลว่าด้วยกัน ด้วยแปลว่าเป็นคู่หรือจับคู่ บีเป็นคำเชื่อมคำกริยาสองคำหรือประโยคสองประโยคเพื่อแสดงว่าการกระทำหนึ่งแล้วตามด้วยอีกการกระทำหนึ่งอย่างเป็นต่อเนื่องได้ว่าเสร็จแล้ว ในยาวแปลว่าสองคน ตะข้าแปลว่าหนึ่งห้อง เนแปลว่าอาศัยอยู่ ย่าใช้เป็นคำกริยาช่วยตามหลังคำกริยาหลักเพื่อสื่อว่าทำได้หรือกล่าวในบริบทอนาคตตามหลังคำกริยาแปลได้ว่าจะนะคะ
ทบทวนประโยคอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าจะต้องจับคู่อยู่กับอีกคนหนึ่ง ห้องหนึ่งพักสองคน
พูดเป็นภาษาเมียนมาได้ว่า ဒါပေမဲ့နောက်တစ်ယောက်နဲ့အတူတွဲဒါပေမဲ့နောက်တစ်ယောက်နဲ့အတူတွဲပြီးနှစ်ယောက်ကိုတခန်းနေရမယ်။
ประโยคต่อมานะครับ ครับ ได้ครับ
ဟုတ်ကဲ့ရပါတယ်ခင်ဗျ
แปลจากภาษาเมียนมาตรงๆจะได้ว่า ใช่ครับ ทำได้ ครับ ได้ ครับ
ในประโยคนี้คำว่าဟုတ်ကဲ့เป็นคำตอบรับว่ารับทราบแล้ว แปลเป็นภาษาไทยได้ว่าใช่ครับใช่ค่ะ ป่าคำแสดงความสุภาพในวัฒนธรรมเมียนมาไม่สามารถแปลตรงตัวได้คิมยะคำลงท้ายประโยคพูดของผู้ชายแปลได้ว่าครับ
ทบทวนประโยคอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับ ได้ครับ
ภาษาเมียนมาพูดได้ว่าဟုတ်ကဲ့ရပါတယ်ခင်ဗျ
ประโยคต่อไปนะครับ ห้องอาบน้ำกับห้องส้วมแยกอยู่จากห้อง
ရေချိုးခန်းနဲ့အိမ်သာကအခန်းကနေသပ်သပ်ခွဲထားပြီးအားလုံးအတူမျှပြီးသုံးရတယ်
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆจะได้ว่า ห้องอาบน้ำกับห้องส้วม ห้องแยกต่างหาก แยกไว้ เสร็จแล้ว ทั้งหมด ด้วยกัน แบ่งปัน เสร็จแล้ว ใช้ ทำได้
ในประโยคนี้คำว่าเยโชခန်းแปลว่าห้องอาบน้ำเยโชခန်းแปลว่าห้องอาบน้ำเอ็นดาแปลว่าห้องส้วมหรือสุขากะเป็นคำที่ใช้ตามหลังคำนามเพื่อแสดงสถานะประธานของประโยคไม่สามารถแปลเป็นภาษาไทยได้กะนีแปลได้ว่าตั้งแต่หรือจากตะตะเป็นคำกริยาวิเศษแปลได้ว่าแยกกันต่างหากเควท่าแปลได้ว่าแยกไว้อาโลแปลว่าทั้งหมดเมียแปลได้ว่าแบ่งได้ว่าแบ่งปันโต้งแปลว่าใช้นะคะ
ทบทวนประโยคอีกครั้งหนึ่งนะครับ ห้องอาบน้ำกับห้องส้วม แยกอยู่จากห้อง และต้องใช้ร่วมกันทั้งหมด
ภาษาเมียนมาพูดได้ว่าရေချိုးခန်းနဲ့အိမ်သာကအခန်းသပ်ခွဲထားပြီးအားလုံးအတူမျှပြီးသုံးရတယ်
ประโยคต่อไปนะครับ ในห้องนอนที่ให้มีที่นอนให้ไว้ด้วยไหมครับ
ပေးတဲ့အိပ်ခန်းထဲမှာအိပ်ရာကိုပေးထားသလားဗျ
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆจะได้ตรงจะได้ว่า ให้ ที่ ห้องนอน ข้างใน ที่ ที่นอนก็ด้วย ให้ไว้ ไหม ครับ
ในประโยคนี้คำว่า เป้แปลว่าให้ แต่เป็นคำขยายคำหรือวลีกริยาอยู่ข้างหน้าคำแต่เพื่อขยายคำนามที่อยู่ข้างหลังคำแต่แปลได้ว่าที่ซึ่งอัน เอกคำแปลว่าห้องนอน แท่แปลว่าในหรือด้านใน เอยาแปลว่าในหรือด้านใน เอยาแปลว่าที่นอน ก็เป็นคำปัจจัยตามหลังคำนามหรือคำกริยาแสดงความมีส่วนร่วมใช้ในประโยคคำถามแปลได้ว่าก็ด้วย ตะล่าเป็นคำลงท้ายกริยาแปลได้ว่าไหม เบียคำลงท้ายประโยคพูดของผู้ชายแปลได้ว่าครับ
ทบทวนประโยคอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในห้องนอนที่ให้มีที่นอนให้ไว้ด้วยไหมครับ
ภาษาเมียนมาพูดได้ว่า ပေးတဲ့အိပ်ခန်းထဲမှာအိပ်ခန်းထဲမှာအိပ်ရာကိုပေးထားသလားဗျ
สถานีวิทยุศึกษา
ประโยคต่อไปนะครับ มีฟูก หมอน ผ้าห่ม ตู้เสื้อผ้า กับพัดลมให้ไว้
မို့ရာခေါင်းအုံးစောင်အဝတ်
ตรงๆจะได้ว่า ฟูก หมอน ผ้าห่ม ตู้เสื้อผ้า กับ พัดลม ทั้งหลาย ให้ไว้
ในประโยคนี้คำว่ามู่หยาแปลว่าฟูก ခေါင်းအုံးแปลว่าหมอน ซางแปลว่าผ้าห่ม อวุบีโรแปลได้ว่าตู้เสื้อผ้า ปางกาแปลว่าพัดลม ตวยเป็นคำต่อท้ายคำนามทั่วไปเพื่อแสดงความเป็นพหูพจน์ของคำนามที่อยู่ข้างหน้าซึ่งข้างหน้าซึ่งจะใช้ในภาษาพูดเท่านั้นจะแปลได้ว่าทั้งหลายบรรดาพวกนะคะ
ทบทวนประโยคอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีฟูก หมอน ผ้าห่ม ตู้เสื้อผ้า กับพัดลมให้ไว้
พูดเป็นภาษาเมียนมาได้ခေါင်းအုံးစောင်အဝတ်ဘီရိုနဲ့ပန်ကာတွေပေးထားတယ်
ประโยคต่อไปนะครับ ต้องจ่ายค่าน้ำ ค่าไฟอย่างไร
ရေဖိုးမီးဖိုးကိုဘယ်လိုပေးရသလဲ
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆจะได้ว่า ตรงๆจะได้ว่า ค่าน้ำ ค่าไฟฟ้า อย่างไร ให้ ทำได้
ในประโยคนี้คำว่าเยโพแปลว่าค่าน้ำ มีโพแปลว่าค่าไฟฟ้า เบโลตะเล่เป็นประโยคอย่างไร มีคำกริยาอยู่ระหว่างคำถามเบโลกับคำว่าตะเล่นะคะ
ทบทวนประโยคอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต้องจ่ายค่าน้ำ ค่าไฟอย่างไร
ภาษาမြန်မာพูดได้ว่าရေဖိုးမီးဖိုးကိုဘယ်လိုပေးရသလဲဘယ်လိုပေးရသလဲ
ประโยคต่อไปนะครับ ค่าน้ำ ค่าไฟนั้น หักจากค่าแรงเลยทีเดียว ในอัตรา ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือน
ရေဖိုးမီးဖိုးကတယောက်ကိုတလဘတ်ငါးရာနှုန်းနဲ့တခါတည်းဖြတ်တယ်
แปลจากภาษาเมียนมาตรงๆจะได้ว่า ค่าน้ำ ค่าไฟฟ้า หนึ่งคน หนึ่งเดือน บาท ห้าร้อย อัตรา กับ ค่าจ้าง ข้างใน จาก เดียว ตัด
ในประโยคนี้คำว่าတယောက်แปลว่าหนึ่งคนตะละแปลว่าหนึ่งเดือนบะหมายถึงสกุลเงินบาทงาหยาแปลว่าห้าร้อยโน่แปลว่าอัตราค่าจ้างหรือค่าแรงตะคาเด้แปลว่าทีเดียวหรือในครั้งเดียวเพียแปลว่าตัดนะคะ
ทบทวนประโยคอีกครั้งหนึ่งนะครับ ค่าน้ำ ค่าไฟนั้น หักจากค่าแรงเลยทีเดียว ในอัตรา อัตรา ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือน
ภาษาမြန်မာพูดได้ว่าရေဖိုးမီးဖိုးကတယောက်ကိုတလဘတ်ငါးရာနှုန်းနဲ့လုပ်ခထဲကနေတခါတည်းဖြတ်တယ်
ประโยคต่อไปนะครับ ทำอาหารที่ห้องได้ไหม ครับ ทำอาหารที่ห้องได้ไหม
အခန်းမှာထမင်းဟင်းချက်စားလို့ရသလား
แปลจากภาษาเมียนมาตรงๆจะได้ว่า ห้อง ที่ ข้าวสวย แกง ทำอาหารกิน ทำได้ ไหม
สถา
แกง ทำอาหารกิน ทำได้ ไหม
สถานีวิทยุศึกษา
ในประโยคนี้คำว่าทำมี่แปลว่าข้าวสวย ฮีแปลว่าแกงหรือกับข้าวเชซาแปลว่าทำอาหารกินค่ะ
ทบทวนประโยคอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทำอาหารที่ห้องได้ไหม
ภาษาမြန်မာพูดได้ว่าအခန်းမှာထမင်းဟင်းချက်စားလို့ရသလား
ประโยคสุดท้ายนะครับ ไม่อนุญาตให้ทำอาหารที่ห้อง
အခန်းမှာချက်စားခွင့်မ
ตรงจะได้ว่า ห้อง ที่ ทำอาหารกิน สิทธิ์ ให้ ไม่
ในประโยคนี้คำว่า အခန်းแปลว่าห้อง มาเป็นคำแสดงตำแหน่งสถานที่และเวลาใช้ตำหลังคำนามที่และเวลาใช้ตำหลังคำนามแปลได้ว่าณที่เมื่อเชซาแปลว่าทำอาหารกินခွင့်แปลว่าสิทธิ์นะคะ
ทบทวนประโยคอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่อนุญาตให้ทำอาหารที่ห้อง
ภาษาเมียนมาพูดได้ว่าเชซาခွင့်မပေးဘူး
คุณผู้ฟังครับ เรามาดูสำนวนที่น่าสนใจจากบทสนทนาเมื่อครู่นี้กันนะครับ
ประโยคในบทสนทนาที่ว่า ไม่อนุญาตให้ทำอาหารที่ห้องพูดเป็นภาษาเมียนมาได้ว่าအခန်းမှာချက်စားခွင့်မြန်မာได้ว่าအခန်းမှာချက်စားခွင့်မပေးဘူးအခန်းမှာချက်စားခွင့်မပေးဘူးในประโยคนี้คำว่าခွင့်สามารถใช้ได้ทั้งกริยาหลักและกริยาช่วยใช้ในใช้ในความหมายที่ว่ามีสิทธิ์หรือได้สิทธิ์หรือว่าได้รับอนุญาตนะคะเรามาดูตัวอย่างอื่นๆกันว่าให้สิทธิ์ทำงานได้แค่ที่ห้องนี้เท่านั้นพูดว่าဒီအခန်းမှာပဲမှာပဲအလုပ်လုပ်ခွင့်ပေးထားတယ်ဒီအခန်းမှာပဲအလုပ်လုပ်ခွင့်ပေးထားတယ်ไม่ได้รับอนุญาตให้ไปทางด้านโน้นพูดว่าဟိုဘက်ပိုင်းကိုသွားခွင့်မရှိခွင့်မရှိဘူးไม่อนุญาตให้สูบบุหรี่ที่บริเวณนี้พูดว่าဒီနေရာမှာဆေးလိပ်သောက်ခွင့်မရှိဘူးဒီနေရာမှာဆေးလိပ်သောက်ခွင့်မရှိဘူးဘူးจะให้สิทธิ์กลับบ้านได้ครู่หนึ่งพูดว่าအိမ်ကိုခဏပြန်ခွင့်ပေးမယ်အိမ်ကိုခဏပြန်ခွင့်ပေးမယ်นะคะ
คุณผู้ฟังครับ เรามาฟังบทสนทนาเป็นภาษาเมียนมากันอีกครั้ง
အလုပ်သမားတိုင်းကိုနေစရာအခန်းပေးထားတယ်
ကောင်းလိုက်တာဗျာနေစရာနေရာအတွက်ပိုက်ဆံမကုန်တော့ဘူး
ဒါပေမဲ့နောက်တစ်ယောက်နဲ့အတူတွဲပြီးနှစ်ယောက်ကိုတခန်းနေရမယ်
ဟုတ်ကဲ့ရပါတယ်ခင်ဗျ
ရေနဲ့အိမ်သာကအခန်းကနေသပ်သပ်ခွဲထားပြီးအားလုံးအတူမျှပြီးသုံးရတယ်
ပေးတဲ့အိပ်ခန်းထဲမှာအိပ်ရာကိုပေးထားသလားဗျ
မိုးရာခေါင်းအုံးစောင်အဝတ်ဘီရိုနဲ့ပန်ကာတွေပေးထားတယ်ပန်ကာတွေပေးထားတယ်။
ရေဖိုးမီးဖိုးကိုဘယ်လိုပေးရသလဲ
ရေဖိုးမီးဖိုးကတယောက်ကိုတစ်လဘတ်ငါးရာနှုန်းနဲ့လုပ်ခထဲကနေတခါတည်းဖြတ်တယ်
အခန်းမှာထမင်းဟင်းချက်စားလို့ရသလားထမင်းဟင်းချက်စားလို့ရသလား
အခန်းမှာချက်စားခွင့်မပေးဘူး
สถานีวิทยุศึกษา
สุภาษิตชวนคิดจากเมียนมา
စဉ်းစားစရာကောင်းတဲ့မြန်မာစကားပုံ
สำหรับวันนี้นำเสนอสุภาษิตที่ว่าနတ်တို့ဖန်
ရေကန်အသင့်ကြာအသင့်นะคะแปลตรงได้ว่าเทวดาสร้างสระน้ำมีพร้อมดอกบัวมีพร้อมนะคะคำศัพท์ที่อยู่ในสุภาษิตนี้คือนะแปลว่าเทพหรือเทวดาโตแปลได้ว่าทั้งหลายได้ว่าทั้งหลายพาแปลว่าสร้างหรือประดิษฐ์เยกันแปลได้ว่าสระน้ำอติแปลได้ว่ามีพร้อมสับจาแปลว่าดอกบัวนะคะความหมายของสุภาษิตนี้คือเมื่อเมื่อเทพเทวดาใช้อิทธิฤทธิ์สร้างย่อมมีพร้อมทั้งสัตว์น้ำและดอกบัวเลยซึ่งสอนให้รู้ว่าให้รู้จักทำความดีทำบุญกุศลแล้วสิ่งต่างๆก็จะส่งประสบความสำเร็จนะคะ
คุณผู้ฟังครับสำหรับวันนี้เวลาของรายการภาษาพม่าชุดสนทนาภาษาเมียนมาเรื่องการให้หอพักพนักงานที่โรงงานได้หมดลงแล้วนะครับพบกับผมอดิศรประกอบกิจและอาจารย์ตูซานหน่วยได้ในครั้งต่อไปครับครับพบกับผมอดิศรประกอบกิจและอาจารย์ตูซานหน่วยได้ในครั้งต่อไปครับสวัสดีครับมิงกลาบาคิมยะ
สวัสดีค่ะမင်္ဂလာပါရှင်။
สถานีวิทยุศึกษา